ทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกมสปังกี้เอ็กแล้วครับ เป็นแบบที่สปังกี้ทุกตัวโง่มากันหมดเลย ไปเริ่มกันเลยตัวแรก เออมันเดิมเวอะเออสงสัยไปพักเสียงไม่ปะอ่าเดาเลสอืมรอก่อนแป๊บนึงมายัง สงสัยแบบตีกลองจนแบบสมองตีกลองผิดเฉยๆลองรวมกันสิ ไป โอเค ฉาบมาแล้วเออเออไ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 อรวมกันสิอะอะโอ้ยเข้ากันมากเลย ไม่เข้ากันไม่เข้ากันอ่ะการโหลดเอ้ยไม่ใช่ฟันบอดจำผิดอูอาอูอูอาฉันต้องปราบมังกรให้ได้เลยต่อเลยมารวมๆแล้วก็บอลเลียเออเอาออกก่อนก็เออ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 อืมเออโอเคเออเออเอ้ยอูว้าวว้าวส่วนตัวเนี้ยอูอาอาอาอูอูอีอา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 กาโนเอ้ยกาโหลดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะลองฟังหน่อยฟังกันนะดูนะเป็นไงโอ้อาอาโอ้อาอูว้าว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 เออเอออูอะอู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 อะอะอ่ะลบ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 ออกให้หมดเลยลบลบลบแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้โดนอะไรมาเนี่ยอันนี้อยากลองแบบเดี๋ยวนี้ดูนะว่ากลายร่างเป็นตัวอะไรมาสกายโอ้อาไออืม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 ลองมาลองมาลองตัวมาลองตัวทั้งหมดการแถวแรกนะหนูเนื้อชอบกระโดดแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เออเอออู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  ไหนดูสิ โอ้ว้าวโอ้ my god ลดเสียงหน่อย O R E U R R E U R R E U R E U R R E R E R U R E E ไปมิสเตอร์ซัน เออเออเอออูอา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 อูอาอูอาอูอาอา purple แล้วเขาหักได้ไงนั่น โอเคปิด แล้วก็มิสเตอร์ที อูอูอูอาอีอีอาอูอูอีอา ตัวนี้ นายอำเภอ อูอะ แล้วก็ฟันคอมพิวเตอร์ แบบแบบ แล้วก็เจ้าเบนด้า ห้อง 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 แล้วก็เจ้าบู เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะพิงกี้ก่อน ไม่ใช่เจ้าบูด้วย เจวิน เอ เจวิน มารวมห้องล่างกันทั้งหมดเลย เออ รวม จัดเป็นหนึ่งเพลง แต่ข้างล่าง เดเดเอเดเอเอเอ โอ เอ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 อู อูว้าว เจ้าจุเจ้าจุเจ้าจุเจ้า เออตอนนี้ยังไม่มีดี ลบออกให้หมดก่อนลบออกให้หมด เดี๋ยวเราก็ไปดูเจ้าแบกกันล้อเล่นมันยังมีอีกฝั่งหนึ่ง นี่มาดูกันเลยตัวแรก เอ้ย อุอุอะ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 อุอุอะ เออเออเออ ดูเออเออเออ โอ้ยดีกีตาร์ติ้ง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  อ่า แมวเออไม่ใช่แมว อู้อู้อู้ อันนี้เหมือนเข้าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อันนี้ แล้วก็ตัวนี้ อูอาอาอา ตัวนี้ อุ้ยอูอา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 อูอูอูอาอา ต่อเลย วีจูวันฉันจงจัดการดึงตัวคนนี้ ตัวนี้ อืม มายังจะไปวิ่งเบ มันไม่มีเสียงหรือเปล่าไหนลองดิ เฮ้ย เสียงหาย เสียงใครวะเนี่ยเนี่ย ไหน ทุกคนเกิดผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวรอ อี พี สองแล้วกันเพราะ เพราะไม่รู้มันเป็นอะไรมันมันมันไม่มีเสียงเลยแถ ก็รีเซ็ตก็ไม่ได้ อ้าวเหมือนเราต้องแจ้งเตือนนะครับ